สวัสดีค่ะเด็กทุกคนในคาบนี้เป็นคาบวิชาประวัติศาสตร์ของเรา ประวัติศาสตร์ของเราก็ได้เรียนมาจนถึงท้ายเล่มนะลูกอ่าน้องปายเข้ามาแล้วเปิดหน้าเจ็ดสิบเก้าเลยนะลูก อ่าทีนี้ประวัติศาสตร์ของเราเรียนมาจนถึงท้ายเล่มแล้วเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดท้ายเล่มทุกครั้งที่เราทำแบบฝึกหัดเราจะต้องทบทวนเนื้อหาก่อนเพื่อที่เราจะจำเนื้อหาและทำแบบฝึกหัดได้มันก็เหมือนทบทวนท้ายเล่มนั่นแหละลูกทบทวนในสิ่งที่เราเรียนมาตั้งแต่หน้าแรกยันจบบทเรียนเลยอ่าที่เด็กดูนะเก้าสิบเจ็ดของเด็กๆนะมันจะเป็นแบบทดสอบอ่าท้ายเล่ม และวันนี้เราจะทำแบบทดสอบเกี่ยวกับปฏิทิน ดังนั้นเรื่องปฏิทินเรานี่อยู่หน้าแรกของเล่มเลยอยู่เรื่องแรกของเล่มเลยดังนั้นเด็กๆก็สามารถดูในสไลด์คุณครูบุ๋มได้เลยแต่เด็กเปิดหน้าเจ็ดสิบเก้าไว้นะลูกอ่า คำว่าปฏิทินปฏิทินก็คือสิ่งที่ปรากฏบนปฏิทินจำทำให้เราทราบวันเดือนปี อ่าเราจะรู้ได้ไงเราก็ดูเลยจากปฏิทินดังนั้นปฏิทินความหมายของปฏิทินก็คือเป็นสิ่งที่บอกวันเดือนปีอ่าวันในรอบสัปดาห์บอกวันที่บอกวันขึ้นวันแรมและยังทราบให้ทำให้เราทราบถึงวันพระและก็วันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนาอีกด้วยเด็กมาดูตัวอย่างปฏิทินที่บอกวันเดือนปี อ่าเด็กๆคุ้นตาอยู่แล้วนี่คือปฏิทิน คำว่ากันยายนนี้คือเขาบอกอะไรลูกชื่ออะไร ชื่อเดือนอ่าใครไม่รู้ว่ากันยายนคือชื่อเดือน อ่าสองห้าห้าเจ็ดนี่ก็คือปีพศ September ก็คือเดือนเป็นภาษาอังกฤษอ่าปีสองพันสิบสี่ก็คือปีคศ อ่าเราจะมีปีพุทธศักราชกับปีคริสตศักราชนะก็จะมีอ่าเดือนกันยายนครูบุ๋มบอกแล้วว่าลงท้ายด้วยยนมีกี่วัน สามสิบวันเก่งมากถ้าลงท้ายด้วยคมมีกี่วัน อ่าสามสิบเอ็ดเห็นไหมลูกดังนั้นเดือนนี้เป็นเดือนกันยายนก็ต้องมีวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบอ่าเด็กๆจะสังเกตว่าวันอาทิตย์แถบสีแดงมันเป็นวันหยุดเห็นไหมลูกมันก็จะเป็นแถบสีแดงอยู่แล้วเห็นไหมลูกอ่าดังนั้นมันก็จะเรียนตั้งแต่วันอาทิตย์วันแรกของสัปดาห์ก็คือวันอาทิตย์ห้ามตอบวันจันทร์ อ่าถ้าเขาถามว่าหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันหนึ่งวันจันทร์เราเคยท่องไหมลูกไม่เคยท่องเราถึงเราท่องแค่อะไรหนึ่งวันอาทิตย์สีแดงดังนั้นวันอาทิตย์คือวันเริ่มต้นของสัปดาห์ห้ามตอบวันจันทร์เท่านั้นนะลูกอ่าทีนี้เด็กมาดูวันเดือนปีทางสุริยคติ วันเดือนปีการบอกวันเดือนปีมีสองแบบบอกแบบสุริยคติก็คือสุริยะก็คือนับจากดวงอะไรลูก ดวงอาทิตย์และจันทรคติก็นับจากดวงจันทร์นะคุณครูบุ๋มบอกว่าให้ทิกให้จำแล้วว่าสุริยคติก็คือนับจากดวงอาทิตย์ จันทรคติก็คือนับจากดวงจันทร์นะสุริยคติก็เริ่มตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนธันวา ถ้าสมมุติเขาถามว่าเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นะก็เป็นการนับแบบสุริยคติหรือจันทรคติ สุริยคติอ่าสิบสองเดือนที่เราท่องมกราถึงธันวาคือสุริยคติอ่าแต่ถ้าจันทรคติเราก็จะนับอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเราไปดู เด็กๆดูวันในรอบสัปดาห์มีสีประจำวันอยู่แล้ว เด็กท่องได้อยู่แล้ว วันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองเห็นไหมลูก อังคารสีชมพู พุธสีเขียวพฤหัสสีส้ม ศุกร์สีฟ้า เสาร์สีม่วงอ่านี่เด็กๆรู้อยู่แล้ว อ่าและเด็กดูเดือนทางเดือนทางสุริยคติก็คือสิบสองเดือน ถ้าคุณครูถามว่าเดือนนี้เดือนกันยายนเป็นการบอก เดือนแบบสุริยคติหรือจันทรคติ สุริยคติอ่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวานั่นคือเดือนทางสุริยคติ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับดวงจันทร์เกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์อ่ามกราไม่ได้อ่านว่ามกรานะอ่านว่ามกราคมเขียนย่อว่าอะไรลูก อ่ามจุดพอจุดอ่าเหมือนที่เราเขียนกุมภาพันธ์ก็คือกจุดพอจุดย่อมาจากกุมภาพันธ์มีนาคมก็มีจุดคอจุดเห็นไหมลูกเมษายนก็เมจุดยอจุดเห็นไหมลูกเดี๋ยวจะสังเกตว่า มกราคมมีสามสิบเอ็ดวันอ่าเมษายนมีสามสิบวันอันนี้เด็กจำได้อยู่แล้วอ่าที่เด็กดู วันเดือนปีทางจันทรคติเด็กๆเห็นไหม คำว่าจันทร์ก็คือมีพระจันทร์มาเกี่ยวข้องจะมีวันขึ้นกับวันแรมที่เราได้เรียนวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาไปเห็นไหมลูกวันแรมเด็กจะสังเกตว่าวันที่เป็นวันแรมก็คือจากดวงอาทิตย์ที่มันสว่าง มันก็จะเริ่มมืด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 จนมันมืดหมดก็คือแรมสิบห้าค่ำแต่พอวันขึ้นก็คือ ดวงจันทร์มันขึ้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 นจากมืดสุดขึ้นจนสว่างสุดนะเห็นไหมลูกเขาถึงบอกว่าวันขึ้นขึ้นสว่างสุดก็คือวันที่สิบห้าค่ำ มืดสุดก็คือแรมสิบห้าค่ำจำให้แม่นแรมกับขึ้น อ่าถ้ามืดสุดก็แรมสิบห้าค่ำถ้าสว่างสุดก็ขึ้นสิบห้าค่ำแค่นั้นเองอันนี้ให้เด็กจำไว้คร่าวๆนี่อันนี้เดือนทางจันทรคติเดือนอ้ายก็คือเดือนมกราคมที่เราเรียนเป็นสุริยคติเดือนยี่ก็คือเดือนอะไรกุมภาพันธ์ที่เราเรียนแต่อันนี้เป็นเดือนของจันทรคติคนแก่จะชอบเรียกแบบนี้อย่างเช่นอ่า เดือนหน้าเป็นเดือนสามแล้วอ่าถ้าเดือนสามถ้าเราอยู่ในสุริยคติเราก็บอกว่าเป็นเดือนอะไรมีนาคมแต่เดือนสามของเขาเห็นไหมเขาเรียกว่าอะไรอ่าดังนั้นเขาจะเรียกเดือนอ้ายก็คือเดือนที่หนึ่งเดือนยี่คือเดือนสองเห็นไหม อ่าเดือนยี่คือเดือนหนึ่งเห็นไหม อ่าทีนี้เราก็จะมีเดือนอ้ายเดือนยี่เดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเห็นไหมลูกอ่าเขาจะนับแบบนี้ที่เด็กมาดู อ่า ปี ปีทางจันจันทรคติจำได้ไหมลูก ชวดนะชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุล ปีนี้เราอยู่ปีขาน ปีขานก็คือปีอะไร ปีเสือเห็นไหมลูกถ้าสมมติ คุณครูคุณครูเป็นสมมติหรอคุณครูเกิดปีกุลแสดงว่าคุณครูเกิดปีอะไร ปีหมู ไอ้เดี๋ยวเรามาถามพ่อคุณแม่ซิว่าผมเกิดปีอะไรทางจันทรคตินี่เห็นไหม นี่ นี่ถามก่อนเราเกิดปีเดียวกันเราจะมาเสียงแตกต่างกันได้ไง เห็นไหม ทีเด็กดู หน้าเจ็ดสิบเก้า แบบฝึกหัดของเราอยู่หน้าเจ็ดสิบเก้าเด็กเปิดเลย เด็กๆดูเดือน เดือนเขาบอกว่าให้ดูปฏิทินเดือนนี้คือเดือน สิงหาคมในปฏิทินของเด็กๆและในสไลด์คุณครูบุ๋มก็คือสิงหาคมดังนั้นลงท้ายด้วยคมมีกี่วันคะพีเค อ่า มีกี่วันครับ อ่า มีสามสิบเอ็ดนั่งลง ทีนี้เดือนที่เขาให้มาก็คือเดือนสิงหาคมก็คือมีสามสิบเอ็ดวันปีอะไร สองพันห้าร้อยห้าสิบสองดูของตัวเองได้ หรือว่าปีคศสองพันเก้าก็คือปีเดียวกัน เด็กๆจะสังเกตว่า มีวันสำคัญวันหนึ่งที่เป็นตัวหนังสือสีแดงก็คือวันที่สิบสองสิงหาคมคือวันอะไรลูก วันสิบสองสิงหาสิงหาคมสิบสองสิงหาคมของทุกปีเป็นวันอะไรลูก วันอะไร สิบสองสิงหา วันอะไรลูก
วันแม่ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยน้องเพนวันแม่แห่งชาติจำได้เปล่า โอ้ยประเทศอะ โอเค อ่าทีนี้เด็กดูนะแบบทดสอบของเราหรือว่าแบบฝึกหัดของเราวันนี้เขาบอกว่าให้ดูปฏิทินแล้วตอบคำถาม เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งนะปฏิทินเดือนนี้เป็นปฏิทินพศอะไร อ่าดังนั้นเด็กก็ตอบไปเลยว่าสองห้าห้าสองน้องตามหน้าเจ็ดสิบเก้าครับ เห็นไหม อ่า เด็กสามารถดู ปฏิทินในหน้าของตัวเองได้ข้อที่หนึ่งสองห้าห้าสอง อ่าแล้วเป็นปฏิทินเดือนอะไร อ่าเด็กๆก็ตอบเลยสิงหาคมแสดงว่าเด็กดูปฏิทินเป็นเห็นไหมดังนั้นถ้าเราได้เรียนหนังสือแล้วเรามีปฏิทินเราก็จะสามารถรู้วันเดือนปีไม่ใช่เรามาเรียนทุกวันแล้วเราไม่รู้ว่าเฮ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเออไม่รู้เลยว่าวันนี้วันที่สี่อ้าวเดือนนี้เดือนอะไรเดือนยังไม่รู้เลยว่าเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ยังไม่รู้เลยว่าปีนี้ปีพุทธศักราชเท่าไหร่ ก็ปีสองห้าหกห้าบางคนยังเขียนหกสี่อยู่เลยเพราะว่าอะไรลืมว่าตัวเองข้ามปีแล้ว เขาเริ่มปีใหม่แล้วใช่ไหมลูก ทีนี้ข้อที่สอง ปฏิทินนี้ มีวันอาทิตย์กี่วันนับสิ ปฏิทินเดือนนี้มี เก่งมากเลยมีห้าวันเด็กก็ตอบหมายเลขห้าลงไป ดูเลขสองลูกเห็นไหมถ้าเด็กยังอ่านไม่ออกเด็กดูตัวหนังสือ ถ้าเด็กคนไหนยังอ่านไม่ออกนะลูกดูตัวหนังสือว่าตัวสุดท้ายที่เราจะเขียนต่อคือตัวอะไร ได้แก่วันที่เท่าไหร่บ้างวันแรก สอง เก้า สิบหก ยี่สิบสาม ข้อนี้เก่งจังเลยแสดงว่าเด็กๆรู้และอ่านปฏิทินออกแล้วก็อ่านวันอาทิตย์ทั้งแถวที่เป็นสีแดงไงลูก เอออาทิตย์แรกก็คือวันที่สองวันอาทิตย์ และก็วันที่เก้าวันอาทิตย์วันที่สิบหกวันอาทิตย์เห็นไหมลูกเรียงตามเส้นลงมาเลยนะ ในแนวตั้งเห็นไหมแล้วก็วันที่สิบ ยี่สิบสามมีห้าวันนะต้องนับให้ถึงห้านะมีสองมีเก้ามีสิบหกยี่สิบสามแล้วก็สามสิบนับให้ถึงห้านะ มีห้าตัวเลขนะ อ่า เห็นไหมถ้าเราเจอข้อสอบปฏิทินแล้วก็สามารถตอบคำถามได้เลย
เสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนแป๊บนึงนะ อาวานิสอลูก
ห้า
เขียนตรงนั้นก็ได้ มันเขียนได้สองบรรทัดลูก อ่า เขียนข้างล่างก็ได้ เขียนข้างบนก็ได้ อ่า ถ้าเสร็จแล้วจะไปข้อสามนะ ข้อสามเขาบอกว่าปฏิทินนี้มีวันสำคัญทั้งหมดกี่วัน ไหนห้าวัน วันแรกคือวันอะไร มีวันแม่แล้วก็วันอะไรอีกวันสำคัญ เอาเดือนสิงหาคมเป็นวันพ่อด้วยเหรอลูก สิงหาคมมีวันครูด้วยเหรอ ดูปฏิทินของตัวเอง วันสำคัญจะมีแค่ตัวเลขที่เป็นสีแดง แล้วก็จะมีคำบอกว่ามันเป็นวันสำคัญคือวันอะไรดังนั้น ปฏิทินนี้มีวันสำคัญทั้งหมดกี่วันลูก อ่า อ่า วันอาทิตย์ที่มันมีสีแดงอยู่แล้วมันคือวันหยุด ดังนั้นเด็กๆต้องดูว่าวันสำคัญก็คือวันที่เป็นตัวเลขสีแดง แล้วก็บอกว่าวันนั้นคือวันอะไร อ่า ดังนั้นวันสำคัญทั้งหมดมีกี่วัน อ่า มีคนตอบถูกคือหนึ่งวัน ก็คือมีแค่วันแม่แห่งชาติวันเดียวเด็กสังเกตไหมลูก วันที่สองสิงหาไม่มีวันสำคัญเลย เป็นวันอาทิตย์ธรรมดา วันที่เก้าสิงหาก็เป็นวันอาทิตย์ธรรมดา เพราะว่าไม่มีตัวหนังสือข้างล่างบอก ว่าวันที่เก้าสิงหาคือวันอะไร เดี๋ยวจะสังเกตว่ามีตัวหนังสือสีฟ้าบอกแค่เลขสิบสอง เลขเดียวก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ อ่า พระบรมราชชนนีพันปีหลวงดังนั้น วันสำคัญในปฏิทินนี้มีแค่หนึ่งวัน ก็ได้แก่ วันพุธที่สิบสองสิงหา อ่า วันพุธที่สิบสองวันแม่แห่งชาติ คุณครู คุณครูตัดให้เป็นวันแม่แห่งชาติ ปกติเด็กต้องเขียนว่าเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงมันยาวนี่คือชื่อเต็มของท่าน ดังนั้นครูบุ๋มก็เลยใส่ให้เป็นวันแม่แห่งชาติ เด็กๆจะสังเกตว่าวันสำคัญจะเป็นตัวหนังสือสีแดง ไม่ได้เป็นแถวของวันอาทิตย์ วันอาทิตย์มันเป็นสีแดงทุกเดือนอยู่แล้วทั้งแถบเลย แต่ถ้าวันอาทิตย์มีสีแดงแล้วมันไปขึ้นตัวหนังสือข้างล่างว่า วันที่สองสิงหาเป็นวันแม่อะไรอย่างนี้ เราถึงดู ดังนั้นเราจะสังเกตจากวันสำคัญได้จากตัวหนังสือสีแดง พอ โอเค อ่า ทีนี้ข้อที่สี่ วันเริ่มต้นเดือนได้แก่วันอะไรลูก อ่า ดูวันเริ่มต้นเดือนคือวันอะไร วันเลขที่หนึ่งคือวันอะไรลูก วันที่เขาเริ่มต้น
เช้าค่ะ
วันเสาร์ใช่ไหมลูก เออ วันเสาร์ที่เท่าไหร่ ที่หนึ่งสิงหาคมก็คือวันเริ่มต้นเดือนของเดือนนี้ก็คือวันที่ อ่า วันเสาร์ที่หนึ่งสิงหาคม และก็ถามอีกว่าถ้าวันที่หนึ่งวันเสาร์ที่หนึ่งสิงหาคม และวันสิ้นเดือนคือวันที่เท่าไหร่ลูก วันสิ้นเดือนคือวันที่เท่าไหร่ อ่าสามสิบเอ็ดก็คือวันที่เป็นเลขเดี่ยวใช่ไหมอันสุดท้าย เราเริ่มวันที่หนึ่งวันเสาร์ที่หนึ่งสิงหาของเดือนสิงหาคม และเราไปจบเดือนนี้ในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมไงลูกเห็นไหม ถ้าเดือนนี้เป็นเดือนกันยายนเราก็จะไปจบวันที่สามสิบเดือนกันยายนไงลูกเห็นไหมดังนั้นเนี่ยเขาจะเด็กๆต้องฟังดีๆว่าวันเริ่มต้นเดือนได้แก่วันอะไรแล้วก็ใส่ว่าวันเสาร์ที่หนึ่งเห็นไหมเราไม่ได้ใส่แค่วันเสาร์เฉยๆเพราะวันเสาร์มีหลายวันดังนั้นเราก็เจาะจงไปที่วันเสาร์ที่หนึ่งสิงหาคมคือวันเริ่มต้นเดือนนี้ ถ้าสมมติเริ่มต้นเดือนหน้าก็คือเป็นหนึ่งมีนาคมและวันสิ้นเดือนของของเดือนหน้าก็คือวันที่เท่าไหร่ลูก สามสิบเอ็ดมีนาคมไงลูกเพราะว่าเขาลงท้ายด้วยคมนะอ่าถ้าสมมุติเดือนถัดไปอีกวันต้นเดือนของเดือนถัดไปอีกก็คือหนึ่ง เมษายนและวันสิ้นเดือนของเมษายนคือวันที่ สามสิบเมษายนเพราะลงท้ายด้วยยนต์ไงลูกเห็นไหมแค่นั้นเอง
เสร็จแล้วค่ะครูบุ๋ม
แป๊บหนึ่งนะ
เสร็จแล้ว
อ่าโอเคเพื่อนเสร็จแล้วทีนี้เด็กดูแบบฝึกหัดหน้าถัดไปก็คือหน้าแปดสิบ อ่าเด็กๆเปิดหน้าแปดสิบนะลูก
ค่ะ ทำหน้าให้ดู
ต่อไปข้อที่สองในหน้าแปดสิบนะลูกอ่าเหตุการณ์เขาให้เรายกตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญในช่วงเวลาอดีตปัจจุบัน มาอย่างละห้าข้อแต่คุณครูจะให้เขียนแค่สามข้อก็พอพร้อมขีดเครื่องหมายถูกหรือว่าถูกไว้ตรงอดีตปัจจุบันหรือว่าอนาคตดังนั้นคุณครูบุ๋มจะยกตัวอย่างให้และให้เด็กติ๊กเองว่าอดีตปัจจุบันหรืออนาคตอันแรกเลยคุณครูบุ๋มให้เป็น พรุ่งนี้ป้าจะไปตลาดเด็กเขียนลงตรงหมายเลขหนึ่งให้ตรงเลย วันนี้เราจะเขียนตรงหมายเลขหนึ่งหมายเลขสามแล้วก็หมายเลขห้าให้มันเป็นเว้น เว้น เว้นช่องให้มันดูสวยงาม อ่าเว้นช่องให้ดูสวยงามวันนี้เพราะว่าฝึกเด็กๆที่เขียนตัวหนังสือใหญ่ พอเขียนตัวหนังสือใหญ่เขียนหนึ่งสองสามแล้วมันไปชนข้างบนไหนลองเขียนหนึ่งสามห้าดู อ่ามันจะเป็นระเบียบกว่าเดิมหรือเปล่าอ่า คำว่าพรุ่งนี้ป้าจะไปตลาดเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เกิดขึ้นยัง ยังแสดงว่าเป็นอะไร
ยัง
เป็นอนาคตเด็กๆก็ติ๊กถูกได้เลยอ่าน้องเพนเก่งมาก ช่องแรกก็คืออดีตช่องที่สองปัจจุบันช่องที่สามอนาคตดังนั้นเราก็ขีดเครื่องหมายถูกช่องที่ สามมาก็คือ อนาคต แล้วมันค้ามันหลุด
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า ดังนั้นถ้าเด็กติ๊กเด็กก็จะติ๊กตรงอนาคตเพราะว่าพรุ่งนี้ป้าจะไปตลาดมันยังไม่เกิดขึ้น อ่า พรุ่งนี้ฉันจะไปเที่ยวทะเลก็ยังไม่เกิดขึ้นเพราะมันคือเรื่องของพรุ่งนี้ใช่มันคือเรื่องของอนาคต อ่าทีนี้เด็กก็เขียนได้เลย ทีนี้เด็กก็มาเขียนอีกอันหนึ่งคุณครูบุ๋มให้คำว่า เมื่อวานวันเกิดพ่อ เมื่อวานวันเกิดพ่อเมื่อวานเกิดขึ้นหรือยังคำว่าเมื่อวาน เกิดขึ้นแล้วแสดงว่าเป็นอดีตปัจจุบันหรือว่าอนาคต อดีต
อดีต
เก่งมากเลยทำไมเราตอบข้อนี้ได้เราสังเกตคำว่าเมื่อวานข้อที่หนึ่งเราสังเกตคำว่าพรุ่งนี้ไงลูกพรุ่งนี้เป็นคำบอกอนาคตและข้อที่สองเขาใช้คำว่าเมื่อวานวันเกิดพ่อเราก็จะสังเกตได้ใช้คำว่าเมื่อวานนะเห็นไหมลูกก็เป็นอดีตของเรา อืม เด็กเก่งมากเลยที่เด็ก สามารถนี้ตอบได้แต่ถ้าสอบปลายภาคแล้วก็จะมีแบบนี้ดังนั้นเด็กฟังให้ดีว่าเขาใช้คำว่าพรุ่งนี้เมื่อวานเมื่อวานซืนอ่าเดือนหน้าปีหน้าเดือนหน้าถึงยังยังปีหน้าถึงยังยังเออพรุ่งนี้ถึงยังยังเห็นไหม อ่า
แล้วครับ
ทีนี้ อ่าทีนี้ข้อสามขณะนี้ฝนตกเราจะสังเกตได้จากคำไหน ขณะนี้เก่งมากเลยเราจะสังเกตคำว่าขณะนี้ขณะนี้มันเกิดขึ้นยัง
เกิดขึ้นแล้ว
มันเกิดแล้วมันก็กำลังเกิด
เกิดแล้ว
อยู่อ่ามันไม่ใช่อดีตและมันก็ไม่ใช่อนาคตมันคือ เก่งมากเราก็สังเกตได้จากคำว่าขณะนี้ฝนตก
อืม อ้าวอ่ะชอบไม่ถูก
เราก็ติ๊กคำว่าปัจจุบันติ๊กเครื่องหมายถูกนะลูกเด็ก
เอาเขียนด้วยข้อสามเนี่ย
เราจะของคุณครูนะ อ่า เด็กจะสังเกตได้จากคำที่บอกว่าคำไหนเป็นคำบอกเวลาในอดีตคำไหนเป็นคำบอกเวลาในปัจจุบันคำไหนเป็นคำบอกเวลาในอนาคตเราจะได้รู้เรื่องเวลาเราฟังเรื่องเล่าจากใคร เออเมื่อวานนี้เราไปเจอเหตุการณ์หนึ่งแสดงว่าเป็นอดีตแล้วเพื่อนมาเล่าให้ฟัง แต่ถ้าสมมุติว่าอาทิตย์หน้าคุณพ่อคุณแม่จะพาไปเที่ยวทะเลแสดงว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องของอนาคตเห็นไหมลูกอ่า
ผู้ผมเด็ดแล้วครับ
ทีนี้ อ่ายังไม่ได้ไปไหนลูก เอาเอาเอา วันนี้เราจะเขียนแค่สามข้อนะลูก น้องก้าวเสร็จไหมลูกก้าว ก้าวเสร็จยังลูก เก้าสองเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
เสร็จแล้วค่ะ
น้องปายเสร็จยังลูก น้องปายเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอเคน้องเพนเสร็จยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า ถ้าทางออนไลน์เสร็จแล้วสำหรับคาบนี้ของคุณครูบุ๋มก็มีเท่านี้นะลูกแล้วเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะน้องเพนสวัสดีค่ะน้องปายสวัสดีค่ะน้องก้าว
สวัสดีค่ะคุณบุ๋ม
สวัสดีค่ะ
ครับ ข้อนี้